คนงานเก็บฟักทองขึ้นจากพื้น วางบนสายพานลำเลียง ด้วยการลำเลียงของสายพาน ฟักทองเต็มรถบรรทุกอย่างรวดเร็ว จากนั้นส่งไปยังโรงงานแปรรูปที่อยู่ใกล้เคียง ก่อนอื่นให้อาบน้ำฟักทองง่ายๆ ก่อน ล้างสารเคมีตกค้างบนพื้นผิวออก นี่คือโรงงานที่เชี่ยวชาญในการผลิตฟักทอง คนงานยึดฟักทองที่แข็งแรงไว้บนเครื่องหมุน หมุนไปพร้อมกับเครื่องยนต์ คนงานถือมีดปอกเปลือกกดลงบนผิวฟักทอง เปลือกฟักทองก็สลายไปอย่างสม่ำเสมอ จากนั้นตัด คนงานจะใช้มีดตัดหั่น แค่ผ่าฟักทองที่แข็งออกให้เท่าๆ กัน คนงานในสายการผลิตด้านล่าง ใช้ช้อนควักเมล็ดฟักทองที่หั่นแล้วออกมา รวบรวมลงในถังด้านล่าง นี่คือวัตถุดิบที่จะทำเป็นเมล็ดฟักทองในภายหลัง เนื้อฟักทองจะถูกส่งไปยังแผนกอื่น ทำน้ำฟักทอง ขั้นแรกเมล็ดฟักทองที่เก็บรวบรวมไว้อย่างดี จะเข้าสู่ขั้นตอนการทำความสะอาด จากนั้นแผ่ออกไปบนผนังขวด ธรรมชาติแห้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การดำเนินการนี้เพื่อให้เมล็ดฟักทองลอกเปลือกได้ง่ายขึ้น แต่ก่อนที่จะปอกเปลือก ยังต้องกำจัดสิ่งสกปรกภายในเมล็ดฟักทองให้สะอาด สายพานลำเลียงแบบสั่น สามารถช่วยกำจัดน้ำผลไม้ที่เบากว่าและก้อนกรวดเล็ก ฮ่าฮ่าจากนั้นกล้องความเร็วสูงของเครื่องสแกนเลเซอร์ สามารถระบุเมล็ดฟักทองที่ยังไม่สุกหรือแห้งเหี่ยวได้ โดยการควบคุมการไหลของลมแรงดันสูงเพื่อเป่ามันออกจากพื้นที่การผลิต ตอนนี้ หลังจากผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดเมล็ดฟักทองก็สามารถผ่านเข้ารอบได้สำเร็จ มาถึงเครื่องกระเทาะเปลือกอย่างราบรื่น เครื่องจะทำการแยกเปลือกเมล็ดฟักทองออกโดยอัตโนมัติ เหลือไว้เพียงเมล็ดฟักทองที่สะอาดและบริสุทธิ์
ตอนนี้ยังมีใครให้สามีกินเกากี้อยู่ไหม ฉันมักจะให้สามีกินเมล็ดฟักทอง ไม่ต้องปอกเปลือก ทั้งหมดนี้ฉันทำให้คุณเรียบร้อยแล้ว เขามีธาตุอาหารรองที่หลากหลายในนี้ และยังมีแร่ธาตุด้วย นี่คือสายพันธุ์โบราณจากเม็กซิโก เป็นของขึ้นชื่อจากเม็กซิโก เม็ดใหญ่ แล้วก็อิ่มมาก ไม่มีเมล็ดที่เหม็น ส่วนผสมมีแค่เมล็ดฟักทอง สะอาดและสุขภาพดีมาก และมีปริมาณโปรตีนสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งดีสำหรับผู้ชาย ถ้าผู้ชายที่บ้านของคุณไม่สามารถทำให้คุณพอใจ ปัสสาวะต้องใช้มือจับเสมอ มักจะปัสสาวะไม่สุด ตอนกลางคืนมักจะตื่นบ่อยๆ วิ่งเข้าห้องน้ำบ่อยในตอนกลางวัน ปัสสาวะน้อยและมีสีเหลือง แม้กระทั่งมีอาการปวดท้องน้อยและแสบทางเดินปัสสาวะ ดังนั้นคุณอย่ามองข้ามเด็ดขาดนะ รีบให้เขากินเมล็ดฟักทองเม็กซิกันนี้ทุกวัน ให้สามีเป็นขนม ดีจริง ฮ่าฮ่าผู้สูงอายุทุกคนรู้ดี เมล็ดฟักทองเป็นอาหารที่เป็นด่างตามธรรมชาติ มีแคลเซียมเหล็กฟอสฟอรัสและกรดอะมิโนที่หลากหลายซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย และวัตถุดิบของมันก็สะอาดมาก ทั้งหมดนี้เลือกใช้เมล็ดฟักทองพันธุ์โบราณที่ผลิตจากเม็กซิโก เมล็ดใหญ่และเนื้อในเต็มเปี่ยม เมล็ดฟักทองที่แกะเปลือกแล้วกินแล้วทั้งกรอบและมัน ยิ่งเคี้ยวยิ่งหอม ในตอนเช้าสามารถทานนมกับซีเรียลได้ มีประโยชน์และอร่อย วันนี้ขายตรงจากแหล่งผลิตในเม็กซิโก ทั้งหมดนี้ทำขึ้นสดใหม่ ทำสดส่งสด สัญญาไม่อร่อยไม่พอใจคุณส่งคืนได้ ราคาถูกรีบซื้อไปลองชิมเลย พวกเราที่ทำงานในโรงงานไม่ได้พึ่งพาคำพูดหวานๆ แต่เป็นความซื่อสัตย์ แต่เป็นราคาที่คุ้มค่า สินค้าที่มีคุณภาพเชื่อถือได้ ไม่มีความสามารถก็อย่าพูด ให้ทุกคนดูว่าอะไรที่เรียกว่าน่าเชื่อถือ
ส่งตรงจากโรงงานถึงบ้านของคุณ ถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้ ยังสามารถจัดส่งได้ทัน ต้องการ อย่าลังเล รีบคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อเลย